ความฝันและความเป็นจริง เมื่อเส้นทางชีวิตเปลี่ยนทิศทาง มีเคยคิดว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไรหากเป้าหมายที่คุณวางไว้ไม่สำเร็จ นี่คือเรื่องราวของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมัชฌิมา นราดิศร อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงที่เริ่มต้นด้วยความฝันในการทำงานที่การบินไทยแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นพนักงานคนแรกและผู้นำของมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศด้วยเส้นทาง ยี่สิบเจ็ด ปีที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้และการเติบโต แต่นี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุด มัชฌิมาเริ่มต้นด้วยการสำเร็จการศึกษาปริญญาโทจากออสเตรเลียและมีแผนที่จะทำงานที่การบินไทยองค์กรในดวงใจที่เธอชื่นชอบเรื่องของบริการแต่ชะตากรรมกลับนำเธอไปสู่ทิศทางอื่นเมื่อท่านอาจารย์วันชัย ดร.วันชัยศิริชนะ นายกสภามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงชวนเธอมาร่วมก่อตั้งมหาวิทยาลัยในเชียงราย และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของเราไม่เคยคิดถึง มัชฌิมาเริ่มต้นด้วยตำแหน่งผู้ประสานงานระหว่างทบวงมหาวิทยาลัยกับจังหวัดเชียงรายเธอคิดว่าจะทำงานไม่นานแต่ในที่สุดก็อยู่มา ยี่สิบเจ็ด ปีจากพนักงานคนแรก รหัส ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง กลายเป็นอาจารย์และสุดท้ายก้าวสู่ตำแหน่งอธิการบดี คำถามที่ท้าทายความคิด หากคุณเป็นมัชฌิมาคุณจะเลือกทำงานที่การบินไทยตามแผนเริ่มต้นหรือไม่ หรือคุณจะเลือกทางที่ท้าทายและไม่คาดคิดเช่นเธอทำมัชฌิมาแบ่งปันประสบการณ์ว่าเธอไม่เคยคาดหวังว่าจะกลายเป็นผู้บริหารสถาบันอุดมศึกษาแต่การที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆพูดคุยและทำกิจกรรมกับนักศึกษาทำให้เธอรู้สึกสนุกและมีความสุขในการทำงานจนลืมไปเลยว่าอยู่มาถึง ยี่สิบเจ็ด ปี บทสรุป เรื่องราวของมัชฌิมาสะท้อนให้เห็นว่าชีวิตอาจไม่ไปตามแผนที่เราได้วางไว้แต่หากเราเปิดใจรับความท้าทายใหม่ๆเราอาจพบกับโอกาสและประสบการณ์ที่ไม่คาดคิดที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จและความสุขในทางที่ไม่เคยคิด